สร้างเสียงฮือฮากับมิติใหม่แห่งการโปรโมทคอนเสิร์ต แบมแบม กันพิมุกภูวกุล หรือ แบมแบม GOT7 ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Ghost Radio รายการเล่าเรื่องผี รวมเรื่องราวสุดหลอนชื่อดังแห่งเมืองไทย ในวันที่ 27 สิงหาคม 2023 เวลา 21:45 น.ทางช่อง YouTube The Ghost Radio Official นอกจากจะมากล่าวถึงคอนเสิร์ตแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว แบมแบมยังเซอร์ไพรส์ด้วยการเล่าเรื่องผีครั้งแรกในชีวิต จนหลายคนพากันตะลึงไม่ใช่น้อย ซึ่งการมาในครั้งนี้เหล่าอากาเซไม่พลาดที่จะมารอต้อนรับตั้งแต่ทางเข้ารายการ จวบจนในไลฟ์สด ซึ่งล่าสุดเปิดเผยว่ายอดผู้รับชมกวาดไปกว่า 109,245 วิว ซึ่งถือว่าล้มสถิติเดิมที่เคยมีมา ทางเพจ The Ghost Radio ได้เปิดผู้ติดตามพร้อมระบุแคปชั่นว่า คืนนี้มีความสุขมากครับ พวกเราโดนน้องตกซะแล้ววอวอหลงมากตะหนูแบมแบมที่มาพร้อมกับสถิติใหม่ทะลุแสนฝันดีครับ รักแบมแบมพร้อมเป็นเอเลี่ยนครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบมแบมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Ghost Radio เครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Ghost Radio X แบมแบม